ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น ต้องบอกว่าเป็นเกมที่หมดจดและกลายเป็น เก้าสิบ นาทีที่มีเรื่องราวให้ได้พูดถึงกันเยอะมากๆสำหรับเกมที่ไบรตันเปิดบ้านถล่มเชลซีไป สี่ ประตูต่อหนึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแน่นอนว่าหนึ่งในไฮไลท์สำหรับเกมนี้นะครับคงจะเป็นการกลับมาเยือนทีมเก่าอีกครั้งของเกรแฮมพอตเตอร์อดีตต้นสังกัดที่เขาเองวางรากฐานและก็สามารถสร้างชื่อให้กับเจ้าตัวจนกลายเป็นกุนซือชื่อดังของวงการและก็ได้โอกาสครั้งสำคัญว่าแล้วขอบสนาม special เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าเหลาหลังเกมของเราทำการรวบรวมเหตุการณ์สำคัญประเด็นร้อนให้หยิบยกพูดถึงกันมีอะไรกันบ้างคลิปนี้บอกหมดจ้ะ เริ่มต้นกันที่การจัดทัพของเกรแฮมพอตเตอร์ครับพี่แกยังคงยึดแนวทางสามประการหลังทั้งมาร์คูคูเรยาเตียโกซินวาและก็เทโวชาโลบาแต่ทว่าแดนกลางปรับโฉมด้วยการให้มาเตโอโควาซิชจับคู่กับโรเบนลอฟตัสชิกและก็ให้ราฮิมเซอร์ลิงกับคริสเตียนพูลิซิชเป็นวิงแบ็กทั้งสองฝั่งส่วนแผนเกมรุกนัดนี้ให้โอกาสคอนเนอร์กาลาเกอร์ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเล่นร่วมกับเมสันเมาส์ซันทูน่าเป้าอย่างไคฮาแวตข้ามมาที่ฝั่งไบรตันนะครับยังคงยึด สิบเอ็ด ตัวจริงแกนหลักจากเกมที่ผ่านมาไฮไลท์เมื่อคืนนี้นะครับอยู่ที่การได้โอกาสเป็นตัวจริงนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ของคาโอรุมิโตมะดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีของทีมชาติญี่ปุ่นในการประสานเกมรุกกับอดัมลาลาน่าปาสกาลโกรสและก็เลอันโดทอสซาต้องบอกเลยครับว่าเป็นเกมที่เจ้าบ้านไบรตันของกุนซือโรเบโตเดเซอร์บี้ออกสตาร์ทในความดุดันและก็ร้อนแรงมากเหลือเกินแถมยังมีโอกาสลุยหลายรอบก่อนจะประสบความสำเร็จจากเลอันโดทรอสซาที่จัดการสังหารประตูที่ เจ็ด ของตัวเองสำเร็จในซีซั่นนี้แต่ทว่าหลังจากนั้นนะครับนั่นคือการแจกโชคของทัพพลพรรคสิงห์บลูแบบล้วนๆไม่ว่าจะเป็นชาโลบาและกรอฟตัชชิกที่ต่างพากันสกัดผิดจังหวะจนบอลเข้าประตูตัวเองกันไปคนละตุ้งกลายเป็นว่าจบครึ่งแรกด้วยการตามหลังไบรตันสามประตูต่อศูนย์แน่นอนวันนี้เป็นสกอร์ที่เหนือความคาดหมายและก็เซอร์ไพรส์มากพอสมควรที่พอตเตอร์ถูกต้อนรับด้วยความโหดเหี้ยมเช่นนี้ส่วนสถิติที่น่าสนใจนะครับนั่นคือการยิงสามประตูในช่วงครึ่งแรกของไบรตันนี่เป็นเพียงครั้งที่สามที่พวกเขาทำได้แต่ทว่าสองครั้งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของพอตเตอร์ที่กูบังเหียนที่นี่กลายเป็นว่านี่เป็นสถิติที่เขาไม่เคยทำได้แต่กลับเป็นคนที่โดนทำร้ายเสียเอง สี่สิบห้า นาทีหลังทั้งคู่ต่างมีจังหวะกันพอสมควรครับก่อนจบเกมด้วยชัยชนะครั้งสำคัญของไบรตันและก็เป็นชัยชนะเหนือเชลซีครั้งแรกในรอบ แปดสิบเก้า ปีและนับเป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรที่สามารถคว้าชัยเหนือทัพสิงห์บลูเชลซีได้โดยหลังจบเกมนี้นะครับก็มีปัญหาที่เริ่มก่อตัวชัดมากขึ้นเรื่อยๆของเชลซีนั่นคือเรื่องของความเฉียบขาดในการทำประตูซึ่งก่อนหน้านี้นะครับประเด็นนี้ถูกกลบไปด้วยผลงานมวลรวมของทีมที่ยังไม่แพ้ใครในยุคของเกรแฮมพอตเตอร์แต่ทว่ามันพอจะมองออกแล้วว่าสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่คือจุดไหนโอเคแหละครับว่ามองย้อนกลับไปขอพิจารณาแค่นับตั้งแต่ที่นายใหญ่ชาวอังกฤษเข้ามามันก็มีเกมที่ทำได้ สองสาม ประตูต่อนัดอยู่บ้างแต่ทว่ามันต้องแลกมาด้วยโอกาสการจบสกอร์ที่จำนวนครั้งมากเหลือเกินประสิทธิภาพในเกมรุกเป็นสิ่งที่พอตเตอร์เองยังคงต้องเร่งแก้ไขอย่างรวดเร็วโอบาเมยองยังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอเพิ่งทำไปได้เพียงแค่ประตูเดียวในเกมลีกหรือไคฮาแวตที่ถูกดันขึ้นมาเล่นก็ไม่สามารถหาความแน่นอนได้สามวันดีสี่วันไข้คงไม่ใช่คำเปรียบเปรยที่มากจนเกินไปนะครับซึ่งบางทีกุนซืออย่างพอตเตอร์อาจต้องเลือกให้โอกาสเด็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างอาร์มันโดโบโรยาให้มากขึ้นจากเดิมเพราะที่ผ่านมาเขาเองก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ดีพอในการเบียดแย่งเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเพราะในซีซั่นนี้นะครับเจ้าตัวเพิ่งได้ลงในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปเพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นาทีเท่านั้นสถิติ เก้า เกมก่อนหน้านี้ของพอตเตอร์ถือว่าสวยงามมะขามเปียกไม่น้อยกับการไร้พ่ายตั้งแต่ขึ้นมานั่งแท่นนายใหญ่ในถิ่นเดอะบริดจ์สถิติบ่งบอกอยู่ที่ชนะ หก เสมอ สาม แต่ถ้ามองจากภาพความเป็นจริงจำนวนดังกล่าวมีหลายนัดมากๆนะครับที่ผลงานในสนามไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ซึ่งที่ผ่านมามันก็ถูกบดบังด้วยสกอร์ที่ออกมาเป็นชัยชนะก่อนที่ทุกอย่างจะมาดวงแตกในเกมนี้ในเกมที่ต้องบุกไปเยือนทีมเก่าอย่างไบรตันทีมที่เขาเคยกุมบังเหียนมาสามปีพร้อมกับวางรากฐานรูปแบบฟุตบอลให้อย่างแน่นหนาดังนั้นแล้วนะครับไม่แปลกที่หลังจบเกมนี้พอตเตอร์จะเสียเครดิตของตัวเองไปมากพอสมควรทั้งเรื่องของการจัดทัพนักเตะบางคนถูกจับโยกสลับตำแหน่งหลากหลายไปหมดและก็ยังหาสิบเอ็ดตัวจริงของตัวเองไม่เจอรวมไปถึงรูปแบบการเล่นในสนามที่ออกมาไม่น่าอภิรมย์หัวใจเท่าไหร่ส่วนอีกประเด็นในเกมนี้นะครับนั่นคือเรื่องของความผิดพลาดและการเล่นที่ไร้วินัยในเกมรับกลายเป็นโจทย์ใหญ่ให้พอตเตอร์ต้องตามแก้ไขต่อไปว่าจะสามารถปรับและก็ปิดจุดอ่อนเหล่านี้ได้มากมายขนาดไหนและสุดท้ายนี้ถ้าหากเราจะหาใครสักคนที่โคตรโดดเด่นในเกมนี้นะครับคงต้องปรบมือยกให้กับเลอันโดรทอสซาดาวยิงฟอร์มแรงของเจ้าบ้านไบรตันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็โชว์ความนิ่งในการยิงประตูรวมไปถึงหาโอกาสยิงได้มากมายถึงหกครั้งแต่น่าเสียดายครับมีชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดเพียงตุ้งเดียวผลงานที่น่าสนใจคือตอนนี้นะครับทอสซากระทุ้งประตูในซีซั่นนี้ไปทั้งหมดเจ็ดประตูจากการลงสนามสิบสองเกมนำเป็นดาวซัลโวของทีมอีกทั้งในซีซั่นนี้เจ้าตัวเจาะตาข่ายทีมใหญ่มาแล้วทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเรือใบสีฟ้าและก็เชลซีนี่จึงกลายเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่เจ้าตัวผลงานแรงขึ้นมาและก็มีชื่อเชื่อมโยงกับสโมสรใหญ่โดยเฉพาะเชลซีที่นายเก่าอยากดึงตัวไปร่วมงานกันอีกครั้งรวมไปถึงทีมหัวแถวของลีกที่จับตามองผลงานของคนคนนี้อยู่ส่วนอีกคนจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ครับนั่นคือคาโอรุมิโตมะที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกก่อนจะจัดการประเดิมแอสซิสต์แรกได้ในทันทีตลอด เจ็ดสิบสาม นาทีในสนามนะครับถือว่าเมื่อคืนนี้ปั่นป่วนเกมรับคู่แข่งได้น่าชื่นชมอย่างมากเมื่อวานนี้นะครับมีโอกาสสัมผัสบอลสามสิบสองครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท็กเกิลชนะ สองจากสาม key pass อีกหนึ่งถือว่าเป็นการนับหนึ่งสำหรับการเป็นตัวจริงได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมทอดเลยแหละครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ สนับสนุนโดยพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น